สวัสดีจ้า คลิปนี้กี้มาแจ้งฝนเวลาบ่ายสามของวันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกสี่ กลุ่มฝนช่วงบ่ายนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรบ้าง เริ่มที่ภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือมีจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน จังหวัดตาก ภาคอีสานทุกจังหวัดค่ะ ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี อ่างทอง กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี อยุธยา ลพบุรี สระบุรี นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ภาคตะวันออกทุกจังหวัดเช่นกันค่ะ ภาคใต้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และสุราษฎร์ธานีนะคะ ส่วนจังหวัดที่จะต้องระมัดระวังฝนตกหนักนะคะ ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี สุรินทร์ โคราช จันทบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดตากค่ะ ส่วนลำปางก็ปานกลางถึงหนักนะคะ กี้อ่านจากคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะได้น้ำกันทั่วถึงแล้ว จังหวัดไหนที่ยังไม่ได้น้ำก็ขอให้ตกไวๆจ้า สำหรับคลิปนี้กี้ขอลาไปก่อน มีอะไรมาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังได้ ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย